สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีข้าวกล่องเซสบ็อกเป็นอาหารไทย อ้ายน่ากินมาก เราตื่นเต้นในความอร่อยตลอดวัยไหนเริ่มแกะกันเลยทุกคนเรามาดูว่าเราได้อะไรมากินกันบ้างนี่ช้อนส้อมก็กินได้เอ้ยไม่ใช่ขาดช้อนส้อม ช้อนส้อมแล้วเรากินไม่ได้นะจ๊ะทุกคน นี่ตึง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 เขาบอกว่าให้กดตรงนี้อ้าว เกือบไม่อ่านนะเนี่ยทุกคน ไข่พะโล้ เดี๋ยวจะให้เราชมชัดๆนี่ ไข่พะโล้กับฉูเฉหรือเปล่าโฉเฉปลา กับมีนี่นะ น้ำพริกมะขามหรือเปล่าทุกคน ไม่หรอก น่าจะเป็นน้ำพริกกะปิ เฮ้ยน่าทานอ่ะน่าทานเนาะเฮ้ยมีความสุขอีกแล้วในการแกะ เริ่มจากน้ำพริกก่อนทุกคนนี่ทุกคนน้ำพริกแบบอยู่ในถุงซิปล็อกแบบนี้นะ เราก็หูด <laughs> หูดแบบนี้ปึ้งนี่แล้วเราก็ค่อยๆราด ว่ามันเผ็ดไหมอุ้ยแบบราดทีเดียวเลยดีกว่าเพราะว่ามันเปื้อนผุนเด้ โอ้ยเพิ่งไปประชุมมาทุกคนหิวข้าวมาก ไม่อยากสิบอกเลย หิว ส้ม <laughs> ส้มไม่หิวตอนไหนก่อน <laughs> นี่อ่ะให้ดูอย่างนี้น่านะเอ๊ะแบบนี้น่ากินกว่าเนาะ มีความสุขอ่ะ ทานเลยแล้วกันนะจ๊ะ นี่ ทุกคนเดี๋ยวชิมข้าวเขาก่อนถ้าข้าวอร่อยทุกอย่างก็อร่อยนะจ๊ะ เผ็ด <laughs> น้ำพริกเผ็ดมีรสชาติดีทุกคนชูชีปลา ชูชีปลานิลทอด เดี๋ยวเราวางทิชชู่ก่อนชูชีปลานิลทอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ วางก็เป็นตรงนี้ แล้วก็นี่ รสชาติจืดมาก เดี๋ยวเราซะข้าวก่อนทุกคน ซะข้าวคลุกน้ำพริกก่อน อร่อยอร่อยอร่อยน้ำพริกแอบเผ็ดนะทุกคน อย่างว่าน้ำพริกเนาะ นี่พะโล้สามชั้นกับ ไข่ แล้วกินแล้วเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวนะทุกคน เผ็ด <laughs> ไม่น่าราดเลย นี่ผักต้ม ไม่ต้มแล้ว แครอทสด ชูชีปลาทอดอร่อยทุกคนโอ้ กระเด็น <laughs> ชูชีปลาทอดอร่อยมากทุกคนปลานิลทอด ขอบคุณนะที่ได้กินของอร่อย โอ้โห ตก <laughs> นี่ทุกคน หนึ่งสองสาม ทุกคนไว้แค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณที่รับชมบ๊ายบายจ้า